สวัสดีครับ ผมนาย YUTTAPONG CHINPA รหัสนักศึกษาหนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแนะนำการใช้งาน Arduino สอง ตัวอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอย่างแรกเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ การทำงาน ก็ถ้าอ่าแป๊บนึงนะครับ การทำงานของโค้ดที่จะมี สอง อย่างนะครับ ก็คือหลอดไฟกับพัดลมตรงนี้ครับ ก็คือถ้าเราอ่าตอนนี้เนี่ย พัดลมกับไอหลอดไฟเนี่ยมันยังเป็น N หรือ on อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราพอลองเราลองกด volume บวกเนี่ย มันก็จะเป็น off พัดลมก็จะหยุดหมุนนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็น on เหมือนเดิม ส่วนหลอดไฟเนี่ยถ้าเรากดปุ่มขึ้นนะครับ มันก็จะดับ แต่ถ้ากดอีกทีนึงก็จะติดนะครับ ส่วนถ้าเรากด power เนี่ย มันจะดับทั้งสองอันนะครับ แต่ถ้ากดอีกทีนึงก็ติดสองอัน เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอย่างโค้ดนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือเรียกใช้งานอของรีโมทนะครับ แล้วก็ Liquid Crystal ก็คือจอ แอล ซี ดี ต่อมานะครับ เราจะให้ไอโค้ดหนึ่งเนี่ยคือเลขของ volume บวกนะครับ ส่วนโค้ดสองเนี่ยคือตรงปุ่มขึ้น ส่วนเลขไอโค้ดสามคือปุ่ม power นะครับ จากนั้นเราจะให้ไอ ไอ อาร์ ไอ อาร์ เนี่ยครับ ไอ อาร์ sensor เนี่ย ต่อที่ช่อง สิบเอ็ด นะครับ เราก็ใส่ไป ต่อมาก็คือให้ int fan เป็น สาม int bulb pin เป็น สองนี่ครับ ต่อมา status ก็ ศูนย์ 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 นะครับ เราก็มาดูที่ void setup ต่อครับ serial begin ที่ เก้าพันหกร้อย แอล ซี ดี begin สิบหก สอง ก็คือการเซตหน้าจอ แอล ซี ดี ครับ ต่อมาเราจะให้ fan pin กับ bulb pin เนี่ยเป็น output นะครับ ก็คือพัดลมกับหลอดไฟนั่นแหละ ต่อมาเราจะเซตให้เอาไอ้ cursor เนี่ยที่ศูนย์ศูนย์ก็คือ go to อาร์ เอ็ม ยู ที อาร์ ต่อบรรทัดต่อมานะครับ ก็คือ อาร์ เอ็ม ยู ที อาร์ ก็คือตอนแรกครับที่เปิดจอมันจะขึ้นนะครับ อย่างนี้ ต่อมานะครับก็จะเคลียร์จอหลังจาก หนึ่งจุดห้า วิ จากนั้นก็จะขึ้นอันนี้ครับ ไอ อาร์ switch เนี่ยครับ ต่อมาก็จะแสดงอันนี้ครับ ว่าสถานะของเราเนี่ยมันติดอยู่ก็คือหลอดไฟกับพัดลม ต่อมานะครับ ก็คือเราจะให้อันนี้มัน decode ไอ้นั่นออกมา ก็คือ result นะครับ ต่อมามาดูที่สวิตช์นะครับอ่าเดี๋ยวนะเคาะอันนี้คือจะเก็บค่า value ไว้นะครับ ต่อมา switch switch case นะครับ ของ value ถ้าไอเป็นเคสหนึ่งเนี่ย if status ช่องที่หนึ่งเท่ากับเท่ากับหนึ่งเนี่ย digital write fan มันก็จะ low ก็คือดับ ต่อมาจะให้ไอเนี่ย status status ช่องที่หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับศูนย์แล้วก็จะเซตจอตรง cursor ว่า แอล ซี ดี print ออกมาเป็น N นะครับ หรือ on ติดอยู่ แต่ถ้าไม่เนี่ย จะเป็น F โค้ดนี้ก็เหมือนกันครับ เคสสองเหมือนกับเคสแรกเลย แค่เปลี่ยนจากพัดลมเป็นหลอดไฟ จากนั้นเคสสามเนี่ยก็คือถ้า status หนึ่งเท่ากับเท่ากับหนึ่งแล้วก็ status สองเท่ากับเท่ากับหนึ่งเนี่ย คือมันจะเซตให้ status หนึ่งเท่ากับศูนย์ก่อน จากนั้นให้เซต cursor เป็น on แล้วก็จะให้ bulb pin เป็น low ก็คือหลอดไฟ low แล้วก็ status สองอ่ะเท่ากับศูนย์ต่อมาเซตที่ไอ้บรรทัดล่างเนี่ยครับ ไอ้ cursor เนี่ยเป็น on ตรงนี้เปลี่ยนหน้าจอ แต่ถ้าไม่เนี่ย ก็คือมันจะเซตให้ status เป็นเท่ากับหนึ่งแล้วก็เซตเป็น F ก็คือดับนะครับ อันนี้ก็เช่นกันก็เป็นดับเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดถัดมาเลยนะครับ